มื้อนี้ที่พามาแกะกล่องนะครับ แกะกล่อง ผงนัวระเบิดหัวมันนะครับหรือว่าเป็น สารที่ ซอยเพิ่มผลผลิต ของหัวมันเนาะที่เพิ่นส่งมาให้ใส่นะครับ ว่ามันที่เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้เบิ้งนะครับที่เพิ่นส่งมาให้ผมใส่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมีดียังไงนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปแกะกล่องเบิ้งเลยนะครับแล้วก็วิธีการใส่ยังไงเดี๋ยวผมที่อธิบายให้ฟังครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมที่แกะให้เบิ้งนะครับที่เพิ่นส่งมาให้ผมเนาะ ลักษณะของผงนัวนะครับมันที่เป็นยังไงนะครับ ซองหนึ่งจะมีน้ำหนักอยู่กิโลหนึ่งนะครับซองละ1 กิโล เดี๋ยวเปิดให้เบิ้งว่ามันเป็นยังไงนะครับ สีผงมันเป็นยังไง สีของผงนัวนะครับมันจะเป็นสีชมพูอ่อนครับสีชมพูอ่อน เป็นผงละเอียดนะครับ เป็นผงละเอียด แล้ว นี่นะครับ นี่ก็คือ วิธีการใส่นะครับ ผงนัวขยายหัวเร่งแป้งนะครับก็คือมีผลในการขยายหัวมันของเขานะครับแล้วก็เร่งแป้งเร่งแป้งจังใดนะครับ ก็คือมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งจากที่เขาเคยได้25 26มันก็ที่เพิ่มเป็น28 29หรือว่า30ก็ได้นะครับ นี่อันนี้ผมทดลองใส่ปีที่แล้วนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งขึ้นอีหลีครับแล้วก็ขนาดของหัวก็ถือว่าใส่ได้ครับเต็มเต็มทุกหัวมันจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเลยครับถ้าลองใส่เบิง ช่วยเพิ่มผลผลิต 20-30% นะครับจากที่เขาเคยได้ ให้ละ3 ตันจังซี่มันก็ที่เพิ่มเป็น4 ตัน ประมาณนี้แหละครับ และก็วิธีการใส่นะครับ1 ช้อนพูนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือว่าน้ำ1 เป้ของเขานี่เองนะครับต่อ1ซ้อนตาเข่าเขาเนี่ย แล้วก็ ฉีดทางดินสามารถผสมยาฆ่าหญ้าได้ก็คือว่ามัน3 เดือนเนี่ย พี่น้องเกษตรกรบางท่านเนี่ยมาฉีดยาดูดซึมนะครับกับผสมกับยาดูดซึมฉีดไปพร้อมกันได้เลยนะครับสำหรับ ผงนัวตัวนี้นะครับอันนี้มื้อนี้ผมกับติมาผสม ยาฆ่าหญ้าคือกันครับเพราะว่าผมจะฉีดมันน้อยอยู่ฟังพุ่นมันน้อย3 เดือนแล้ว ก็ตีมาฉีดยาฆ่าหญ้าผสมกับผงนัวนี่แหละครับใส่ไปพร้อมกันเลย สำหรับถัง200 ลิตรนะครับ ตามซองที่เพิ่นแนะนำมาก็คือถัง200 ลิตรจะใส่อยู่ประมาณ4 ขีดนะครับ ใส่อยู่4 ขีด ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ คำแนะนำก็คือ แนะนำก็คือว่าควรฉีดตอนอายุมันประมาณ3 เดือนขึ้นนะครับ3 เดือนขึ้น หรือว่ามัน2 เดือนก็กว่าก็ได้ แต่ว่ามันเจ้าต้องสมบูรณ์อีหลีครับค่อยที่เหมาะในการฉีดเนาะ พอฉีดรอบช่วง3 เดือนไปแล้วบัดนี้ก็ไปฉีดอีกแค่นึงก็คือตอน6 เดือนนะครับ ตอนมัน6 เดือน มัน6 เดือนนี่จะใส่2ซ้อนนะครับ ผมจะใส่ปริมาณ2ซ้อนเลยพร้อมกับยาฆ่าหญ้าฉีดอีกรอบนึง ฉีดใส่2ซ้อนพูนเลยนะครับสำหรับมัน6 เดือน อันนี้ก็คือ อันนี้มา unbox ให้เบิ้งนะครับ มาแกะกล่องให้เบิ้งว่ามันเป็นยังไงเนาะครับ แล้วก็ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าผมใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมที่ลงรูปหัวมันให้เบิ้งนะครับ รูปหัวมันของปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วผมใส่แค่ปุ๋ยสูตร15แค่ลูกเดียวนะครับ ต่อ4 ไร่แต่ว่าบ่ได้ใส่0060จักเทียเลย เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยราคาปุ๋ยมันแพงพี่น้อง ก็เลย หันมาใส่ตัวนี้ลองเบิ้ง ว่ามันเป็นยังไงก็ มาลองให้พี่น้องเบิ้งแล้วปีกายนี่ผมก็เอาถ่ายคลิปลงอยู่นะครับ ถ้าผู้ใดเคยติดตามผมจะเห็นเนาะครับ ว่าผมใส่ เนี่ยผงนัวเนี่ยใส่ปีที่แล้วเนี่ยหัวมันเป็นยังไงเนาะครับ เดี๋ยวผมที่คือรูปให้เบิ้งครับ ว่าหัวมันของปีที่แล้วเป็นยังไงที่ใส่ผงนัวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ จังใดก็ฝาก ลองเอาไปใส่เบิ้งนะครับสำหรับผงนัวนะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับ ส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวผมที่ขึ้นอยู่หน้าคลิปให้เบิ้งนะครับ 085 เบอร์โทรนะครับ 0855323630 นะครับ สั่งซื้อตรงจากผู้ขายได้เลยนะครับ อันนี้กับเสี่ยเจนะครับ เสี่ยเจ คนชัยภูมิครับ ของดีเมืองชัยภูมิครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้คลิปนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ